เดิมเนี่ย มีผู้มีผู้ที่ขอรับการเยียวยา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบเก้า คน จะปรับเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเก้า คน หรือเพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนนะคะ แล้วก็มีการปรับเพิ่มกรอบวงเงินของการเยียวยาจากเดิม หกร้อยเจ็ด ล้านบาท เป็น เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าจากทางคณะรัฐมนตรีที่ล่าสุดนะครับมีพี่น้องกลุ่มต่อไปนี้ทางคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบอนุมัตินะครับจ่ายเงินเยียวยาให้รายละ เจ็ดพัน บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้จ่ายได้และเงินจำนวนนี้พี่น้องกลุ่มใดบ้างที่จะได้รับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่ไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับในการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางเพจ Facebook ไทยโกฟ้าที่ล่าสุดนะครับภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับซึ่งมติจากทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีมาตรการเยียวยาให้กับพี่น้องกลุ่มต่อไปนี้นะครับที่จะได้รับเงินคนละ เจ็ดพัน บาทซึ่งจะมีพ่อพี่น้องกลุ่มใดบ้างนะครับที่จะได้รับเงินจำนวนนี้เดี๋ยวเรามารับฟังการแถลงภายหลังของการประชุมคณะรัฐมนตรีกันได้เลยนะครับ
สาระสำคัญของโครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิงและผู้ประกอบการอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ เป็นการปรับเพิ่มจำนวนกลุ่มเป้าหมายนะคะจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ เอ่อเดิมเนี่ย มีผู้มีผู้ที่ขอรับการเยียวยา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบเก้า คน จะปรับเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเก้า คน หรือเพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนนะคะ แล้วก็มีการปรับเพิ่มกรอบวงเงินของการเยียวยาจากเดิม หกร้อยเจ็ด ล้านบาท เป็น เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ ภายหลังมติคณะกรรมการการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ครั้งนี้แล้วนะคะ จะทำให้กรอบวงเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทนะคะ จะเหลือวงเงินอยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำแผนนี้ไปปรับใช้นะคะ ในการดำเนินงานให้มีเอกภาพ แล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาผู้มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สำหรับเป้าหมายของร่างแผนปฏิบัติการนี้นะคะ ก็จะมุ่งยกระดับพัฒนาผู้มีความรู้ความสามารถได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่โดยต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่วัยระดับปฐมวัย ประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา แล้วก็อุดมศึกษาค่ะ และหลังสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะสามารถสนับสนุนส่งเสริมให้คนกลุ่มนี้นะคะ สามารถเข้าไปทำงานในเรื่องการพัฒนาวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ เพื่อให้เป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศ โดยมีการตั้งเป้านะคะ เราจะผลิตนักวิจัยค่ะ ให้ได้จำนวน สี่พัน คนต่อปี เพื่อเข้าสู่ภาคส่วนต่างๆของประเทศค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ปรับเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนให้แก่พนักงานที่ปฏิบัติที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากเดิมนะคะ ได้รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นรายละ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ครม.ให้ความเห็นชอบนะคะ ก็คือวันนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ การประปาส่วนภูมิภาคมีหน่วยงานให้สังกัดสถานที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะจำนวน สิบ แห่ง รวมพนักงาน สองร้อยสิบเอ็ด ราย สำหรับการปรับเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษนี้จะทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ ห้า ล้านบาทต่อปี จากเดิม สิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท เป็น สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์การเงินภาพรวมของกปภ.นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันพื้นที่เสี่ยงภัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความไม่สงบอยู่ และมีความเสี่ยงสูงสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกกลุ่มทุกบุคคลนะคะ โดยเฉพาะพนักงานบริการและความควบคุมน้ำที่สูญเสียมีหน้าที่ซ่อมแซมท่อแตกท่อรั่ว ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะ เมื่อได้รับการแจ้งภัยก็ต้องไปดำเนินการให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นก็แสดงให้เห็นถึงว่าเขาก็มีความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นที่ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็ได้มีการอนุมัติค่าตอบแทนรายพิเศษไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกส ธนาคารธอส ครั้งนี้คปภ.นะคะ ก็เลยขออนุมัติปรับเพิ่มเงินพิเศษนี้ให้เป็นแนวทางเดียวกันค่ะ